สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม นี่เดี๋ยวเบิ่งก็เลย วันนี้ วันที่ ห้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับ ขอบันทึกความทรงจำ ไป ที่พามาเบิง บรรยากาศตอนให้น้ำไผ่ครับ นี่คือบรรยากาศตอน ที่เราให้น้ำไผ่บงหวาน ไผ่บงหวานของเรารับประทานสดได้เลยนะครับ ผมจะพายัง พาเดินเข้าไปชมกันเลยนะครับ กับบรรยากาศ ตอนให้น้ำ สิบเอ็ดนาฬิกา <laughs> พลังงานทดแทนพลังงานแสงอาทิตย์ ผมไม่รู้ว่าผมจะ ถ้ามันไปอย่างเงี้ยมันต้องเปียกเด้โทรศัพท์ เดี๋ยวลองก่อนนะครับเนาะ ไปลองไปดู เปียกแน่นอนครับ เห็นไหมครับบรรยากาศ แสดงว่าเราต้องเวลาเดินผ่านน้ำ เราต้อง กระดกกล้องขึ้น ยกกล้องขึ้น <laughs> อันนี้ผม ผมปล่อยน้ำ ไอ้ก๊อกเว้นก๊อก แบบราคาต้นทุนต่ำราคาประหยัด ก็คือเราบ่ต้องเป็นต้องไปซื้อไอ้สปริงเกอร์ที่ว่ามันมีปิดเปิดนะครับมันมันมีราคาสูงแถวบ้านผมหาซื้อราคาทุกๆบ่ได้ ราคามันจะสูงๆได้ผมก็เลยไปซื้อตัวนี้มาดีกว่าตัวละสามบาท ไปครับ หาเบิ่งเลยเห็นปะครับ มันจะเว้นกันมันจะได้อยู่ประมาณหก หกหัว แต่ระยะไผ่ที่ผมปลูกสองคูณสี่เมตรนะครับ สองคูณสี่เมตรนี่ก็คือว่า สองคูณสี่ เราวางสปริงเกอร์ ทั้งหมดสิบสองหัว เพราะว่าต้นไผ่เราแถวละยี่สิบสี่ต้น หัวหนึ่งมันจะได้คุมได้สี่ต้นครับ ผมก็เลยทีนี้มันมันเบา ใส่หันจะเปิดพร้อมกันถ้าจะเปิดพร้อมกันสิบสองหัวไอ้น้ำมันจะโบแรงครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องลดเหลือหกหัวก็เลยจำเป็นต้องเอาฝาปิดมาปิดไว้ แล้วก็สปริงเกอร์เว้นอัน ไปไปต่อครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะยกกล้องขึ้นนะครับ เพื่อเพื่อเป็นการบ่ให้โทรศัพท์ผมทึกน้ำ เพราะว่ามันกันน้ำบ่ได้รุ่นนะครับ <laughs> นะครับ จะเว้นกัน ครับผม ไป ไปต่อไปต่อครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับบรรยากาศให้น้ำเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งจนสุดเลยเด้อ ท่อท่อเมน มา สองนิ้วแล้วก็มาแยกท่อท่อตัวนี้ ตัวนี้นิ้วหนึ่งครับ ไอ้ท่อตัวจะไปใส่สปริงเกอร์นี่สี่หน นะครับบรรยากาศไผ่ แถวละยี่สิบสี่ต้นยี่สิบสี่กอ ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับอายุไผ่หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีสองเดือน ไป โอ้ยบรรยากาศแบบ ร่มรื่นคลาสสิก ใครอยากมีสวนไผ่ก็จะได้อยู่ทำงานในร่มและได้ตังค์แบบนี้แหละครับ นอก็ออกดีด้วยครับผมลืมบล็อกนี่นอนึงก็อยู่นี่ เห็นนอครับ เพราะว่าเราดูแลเพิ่นเป็นอย่างดี <laughs> ก็จะประมาณนี้แหละครับผมเพิ่งจะให้น้ำ นี่ นอ เปิดน้ำได้ประมาณสิบห้านาทีแล้ว เราจะคอยอันนี้มาให้ดูกัน นี่ครับ เห็นไหมครับโอ้ยอัปเดตหน่อไผ่ไปเป็นนำ ทุกทุกหน่อไม่ได้ สับขายนะครับเพราะว่าเราจะทำเก็บไว้ทำต้นพันธุ์เห็นไหมครับ ต้นพันธุ์ที่สวยต้องเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็ออกมาจากสวนที่ได้มาตรฐานหน่อยได้ ไอ้แบบ มีต้นต่อสืบ สายพันธุ์ได้ ส่วนของเรา อายุกออายุไข่ของเพิ่นก็น่าจะสิบสามควบละต้นไผ่เขานะครับ มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ นี่ ไปไปเบิ่งต่อครับ ผมก็เป็นมือใหม่ในการทำ YouTube ก็เลยสิเว้าติดติดขัดขัดเว้าบ่รู้เรื่องอยู่ครับ จะคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะเป็นมือใหม่ไม่รู้จะพูดยังไงครับเรียบเรียง ไอเวลา พูดบ่ได้ <laughs> นะครับ ส่วนมากผมจะบ่บ่บ่สับนอครับยกเว้นซะ หน่อเล็กจะเยอะ ผมก็จะได้สับ ออกจำหน่าย ผมเปิดพร้อมกันสี่แถวด้วยครับผมลืมบล็อก นี่ก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ย สุดแล้วต่อไปก็เป็นปลาเงาะผม ผมจะพาเดินเข้าไปเบิ้งข้างบนก็ได้อีกล็อกหนึ่ง นี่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  ครับ อันนี้แถว สุดท้ายนะ ผมปลูกอยู่นี่ประมาณสิบโอ้เยอะแถวครับสิบ เยอะผมจะบอกไงเนาะ ตอนนี้เราไม่ได้เก็บนอขายนะครับไม่ได้เก็บหนอขายนะครับ ถ้าเก็บหนอขายก็ขายโลละหกสิบบาทครับ แต่ตอนนี้สวนของเราไม่ได้เก็บครับ สวนของเราจะเก็บไว้ทำต้นพันธุ์อย่างเดียว สวยๆครับ ไปต่อ ก็จะประมาณนี้แหละครับสวนไผ่ โอ้ยเริ่มแสะแล้วครับสิบห้านาทีผมว่าจะเปิดประมาณ สี่สิบห้าถึง หนึ่งชั่วโมง ครับ ครับ นี่ ให้ไปครับเดี๋ยวก็ชุ่มๆ ไป เปียกได้ครับ ผมพี่เหล่าเปียก ก็บ่มีอย่างแล้วครับ ฝากไว้แค่นี้เลยครับ ขอบคุณหลายๆขอบคุณที่ติดตามเบิ่งจนจบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจ คนทำสวนมือใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ